เคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผมพีเช่นเดิมนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเกมหนอนนะครับ โอเค พอเข้ามาในเกมมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับให้คุณกด New Game คุณจะเลือกโหมดแรกหรืออันที่สองก็ได้ผมเล่นอันที่สองนะครับ ผมเล่นแข่งทีมแล้วกันนะ ทีมสีฟ้าคือฝ่ายตรงข้ามครับ โอเค เฮ้ยเดี๋ยว ครับ ตอนนี้เราจะเลือกด่านมาริโอครับด่านโปรดผมนะ สำหรับอาวุธที่ผมใช้ก็ กู้ไว้นะครับ อาจจะกระตุกกระตุกนิดนึงเพราะเกมนี้มัน ภาพมันไม่สวยนะครับ แต่มันก็ ทำให้กระตุกได้นะครับ โอเค เฮ้ยเจอ เฮ้ย นี่ครับ มันเป็นภารกิจ เฮ้ย ตายครับ ผมไม่ค่อยเก่งครับ มันกระตุกกระตุกอะ บายบาย บายบาย บาย กระตุกนะครับ กระตุกมาก ใครโทรมา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บาย บาย เฮ้ย เดี๋ยว ไม่บายดีกว่า เล่นต่อ เล่นต่อ มา อ้ว คนจะตายไหมเนี่ย บาย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ อาจจะมีแค่นี้นะครับสำหรับเกมหนอนบ้าๆนะครับผ่านไปกี่นาทีแล้ว3 นาทีนะครับโอเค เกมหนอนบ้าๆอาจจะเป็น ว้าว หัวมันอาจจะบ้านิดนึงแล้วก็ตุงนิดนึงนะครับขออภัยด้วยนะครับ ผมได้ไปตั้งค่าให้ภาพมันตรงกับเสียงแล้วล่ะ โอ้ ช่วยได้ก่อน บาย นะครับ สวัสดีครับ